ปักเข้าให้โดนปักเข้าให้โดนเก่งปักเข้าให้โดนเกี่ยวเอาแล้วปักเข้าให้โอ้ ปักเข้าให้โอ้โห ยกเข้ามาเจ้าเก่งปักเข้าให้เอา เอาเสิร์ฟไปโอ้ แต้มเท่ากันแล้วครับ10-10เอาแล้วครับ11-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดเข่า เอายกขึ้นมาเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อย มะขามกำลังจะได้เสิร์ฟนะครับเราดีๆนะครับแต้มตามอยู่ที่10-11เอาเสิร์ฟมา ลูกลงนะครับ เอาดีๆเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาแล้วเอายกเจ้าจอบปักเข้าให้โอ้ ตะกร้อสายเถื่อนชิงเงินรางวัลนะครับ11-11นะครับเจ้าเตยซัมติงกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกไปนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าเก่งปักเข้าให้ แต้มเท่ากันนะครับ11-11
ไม่รู้นะครับตอนนี้อยากให้จบเกมเร็วๆนะครับเพราะเหนื่อยแล้วครับ
เจ้าดีดีเสิร์ฟมาเปิดแตกนี่แหละครับ12-11เกมไม่เกม เสิร์ฟมาแล้วเอาแล้วครับเปิดอยู่ที่เจ้าเตยเจ้าจ๋อเตะเอา เปิดอยู่ เตะโอ้โห เอาแล้วครับ11-12ดูที่เจ้าจ๋อจะตีเสมอได้หรือไม่นะครับ
สุดข้ามเขียวก็เคยทำ
เอาเสิร์ฟไป แล้วครับเสิร์ฟไปมุมเดิมนะครับมุมที่เสิร์ฟออกนะครับเจ้าจ๋อ เกมไม่เกมนะครับ12-11เกมไม่เกม ปากเข้าให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วเจ้าเตยปากเข้าให้โอ้โห11-12เจ้าเตยเสิร์ฟไปแล้วตัดยอดเอาเปิดหนึ่งเอาโยกเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โหเอี้ยวตัวเตะมาทางขาขวาเจ้าเตยนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่5ของทีมงานบ้านมะขามนะครับ เจ้าเก่งจะเป็นฝ่ายส่งลูกมานะครับ12-11เกมไม่เกม เสิร์ฟมาเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งยังได้อยู่เอายกเข้าไปเจ้าจ๋อปักเข้าให้ โอ้โห11-12นะครับ อยู่ที่เจ้าเตยเสิร์ฟไปแล้วเปิดเข่า เอายกเข้ามาเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โห เกมไม่เกมนะครับ12-11ครั้งที่6เสิร์ฟมาเจ้าจ๋อเปิดแตกเรียบร้อย